ประเทศไทยมีเฉินเจ๋อหย่วนอีกครั้งแล้วค่ะทุกคน ไม่เรียกว่าเขยไทยก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะคะ ก็เล่นมาไทยบ่อยขนาดนี้ เมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ เพิ่งมางานแฟนมีตที่ไทยค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาอีกแล้วนะ เท่าที่ทราบตอนนี้นะคะ คือเฉินเจ๋อหย่วนเนี่ยเดินทางมาถ่ายงานที่ไทยนะคะ ซึ่งแฟนๆชาวไทยนะคะ ก็ไม่ได้มีการรู้ถึงคิวงานนี้ก่อนล่วงหน้าค่ะ เพิ่งมาทราบกันนะคะ ก็ประมาณช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองนะ แต่แน่นอนว่าแม่ไทยอย่างเราไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนจ้า ผู้ชายจะมาทั้งทีนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ไปรวมตัวกันที่สนามบินรอต้อนรับกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆนะคะ โดยเฉินเจ๋อหย่วนก็ได้โบกมือทักทายแฟนๆชาวไทยค่ะ แล้วช่วงหนึ่งที่เฉินเจ๋อหย่วนเนี่ยยืนรอรถมารับนะคะ ก็เหมือนถูกโอบล้อมด้วยความรักจากแฟนๆชาวไทยค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะคะ เราก็ให้พื้นที่ในการทำงานของเฉินเจ๋อหย่วนในประเทศไทยในครั้งนี้กันด้วยนะคะ เรียกว่าให้กำลังใจกันแบบน่ารัก แล้วก็ให้เกียรติศิลปินที่เรารักตามแบบฉบับแม่ไทยแฟนคลับไทยอย่างพวกเรานะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ดีใจกับการมาไทยในครั้งนี้ของเฉินเจ๋อหย่วนกันไหมยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเปรียวไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ